สาม ขั้นตอนสมัคร Gemini Pro ฟรีนะครับ เนื่องจากว่า Google นะครับนะเขาให้เราใช้ฟรีเนี่ยนะครับหนึ่งปี ฟังให้ผิดนะครับนะ เราจะต้องเข้าไปสมัครดังนี้ครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ทุกคนจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Gmail ก่อนนี่นะ นี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนะเราจะต้องลงทะเบียนเนี่ย Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ พอเรามีบัญชี Gmail เสร็จปุ๊บนะครับนะเราจะต้องเข้าสู่นะฮะขั้นตอนที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สองคืออะไร เราจะต้องไปสมัครตัวนี้ครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่ได้เป็นนักศึกษานะครับนะเราก็ไปสมัครอีเมลนะครับ ซึ่งเราจะได้เมลอันนี้ครับนะที่ชื่อว่า thaimoc นะครับ ac th นะครับ อันนี้ผมสมมุตินะแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ไม่เหมือนกันนะครับ โดยที่คุณนะฮะไปสมัคร ThaiMoc เนี่ยเราจะต้องผ่านสิ่งที่เรียกว่าไทยดีนะครับกับตัวที่เป็น ไลน์นะครับ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะลงทะเบียนยังไงได้บ้างนะครับ เราจะต้องไปลงทะเบียนนะครับไทยดีก่อนนะทุกคนนะ พอลงทะเบียนเสร็จนะครับนะ เราก็เข้ามาสู่ในส่วนของที่เป็นไทยม็อกนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยนะครับ การที่เราจะลงทะเบียนเนี่ยตัวไทยม็อกเนี่ยเราจะต้องเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านไทยดีนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สอง หลังจากที่เราได้เมลนะฮะที่เป็น at thaimoc ac th มาเรียบร้อย มาสู่ในขั้นตอนที่สามครับทุกคน ขั้นตอนที่สามเนี่ยนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Google Gemini นะครับ อันนี้เขาบอกว่าให้เราใช้ฟรีนะครับนะหนึ่งเดือนนะครับ ก่อนวันที่ เก้า ธันวาคม อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับทุกคนนะ อันนี้ลองใช้ฟรีได้เลยนะครับ โดยการที่เนี่ยครับเราจะต้องเข้าไปที่ Gemini ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าให้เราใช้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ เราก็กดยืนยันสิทธิ์นะครับ พอกดยืนยันสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยนะครับ เขาจะมีให้เราเนี่ยลงทะเบียนต่างๆนะฮะ เราสามารถที่จะคลิกๆเข้าไปแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ ด้วยตัวที่เป็นนะฮะมหาวิทยาลัยไซเบอร์ เพราะว่าเราใช้ตัวที่เป็นไทยม็อกนะครับ ถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะได้แบบนี้ครับทุกคนนะ พี อาร์ โอ เป็นตัว Pro Gemini Pro นะครับ สามารถที่จะสร้างรูปภาพสร้างวิดีโอได้อย่างสนุกสนานนะครับนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยได้ไม่ได้ยังไงครับ สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะ สิ่งที่ผมเจอถ้าเกิดว่าใครสมัครไม่ได้นะครับนะ คุณสามารถที่จะยืนยันนะครับ โดยการที่เอาข้อมูลต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เราเคยเรียนอยู่ที่ของไทยม็อกนะครับ เอาเอกสารต่างๆเนี่ยครับเข้าไปยืนยันเขาก็ได้นะครับนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางนะครับ หลายครั้งที่คนที่เข้าไปแล้วไม่ได้นะครับนะ ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ ใครได้ไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้ครับ